สบายดีพี่น้อง FC จากฝั่งไทยและฝั่งลาวและทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตเช่นเคยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดเด้อพี่น้อง หน้าวัด เพิ่นว่าวัดอันศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวโตสิพามาเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามีหยังแหน่พี่น้องภายในวัดเนาะ ป่าอารามพี่น้อง วัดวาอารามพี่น้อง พากันไปพุ่นแหละ พี่น้อง ไปเฮ็ดปลาคาร์ฟวะ โอ้ ฮอยปลาคาร์ฟพี่น้อง เพิ่นแกะสลักเนาะ ตรงนี้จะเป็นพระเด้อพี่น้อง พระภูมิเจดีย์เนาะ
ไม้หยังที่เรียกว่าเนาะ พี่น้องเอ้ย มันไม้ตะกี้แต่ก่อนนี่มีแต่ไม้แก่นๆ มาเลย ขออนุญาต เป็นที่
บ่ได้เป็นมอดเป็นหยังเลยเนาะ ไม้ก็ได้
เสานะมันสิตะกี้
แม็กละเฮ็ดนี่เสา ฮะ แม็กละเฮ็ดเสานี่ ว้าย
เสานะมีแต่ไม้แก่น
หมอเลี้ยงได้เป็นคนเฮ็ดเสาวัด
ของโบราณเลยพี่น้อง
เสานะมันน่าอัศจรรย์เนาะ แต่ว่าไม้คู่มื้อนี่หาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย คันรุ่นคู่มื้อนี่หาบ่ได้แล้วไม้เนี่ย คือไม้เสาไม้
แม่น
อันนี้ก็ห้องหอแจกนั่นเนาะ
แม่น
หอแจกนี่นะ
หลัง
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ เป็นจักเทื่อนี่ก็มัน
ขอเด้อ ขอถ่ายรูปใส่พ่อไว้เด้อ เนี่ยพ่อเอ้ย ไปกับลูกหลานขอถ่าย
อันนี้เป็นหยังนี่พี่นาง
อันนี้ก็เป็นอันหอแจกแบบเก็บพระล่มทั้งเบิดหั้นนะ
โอ้
แบบนั้น มีแต่พระทั้งเบิดอยู่ในหั้นนะ พระที่ศักดิ์สิทธิ์แบบเพิ่นเก็บไว้หั้นนะ
โอ้ มีแต่
แม่นบ่
พิษได้อยู่ในห้องนี่
เลยก็เต็มอยู่ในหั้นแหละ
ให้เจ้าออกเนาะ
เต็มอยู่ในในนี่บ่
โซ่ไว้น่ะ ศิริวัฒน์เขาล่มโซ่ไว้
อืม
สองกระดี
โอ้ ดีเด้ กกบักไข่
กระดีตัวนี้กับตัวนั้น โอ้ มีแต่พระทั้งหมดละเต็มเลยนะ โอ้ มึงแง่ มึงแง่ มันเปิด มันจะกระย่าน
กกบักแงวเด้ขนาดบาดนี้
อันนี้ผ้า
เวลาเป็นบุญแล้วเพิ่นเปิด
ผ้าเพิ่นเฮ็ดนี่แหละ โอ้ ทำไมผมเมื่อนี่จะบ่ได้อันที่มันโบราณแท้ๆ เลยครับ
ขอเด้อ จัก
ไป 100 ปีนี่ได้อยู่นี่ เบิ่งเอา
ปีบ่
ขอเบิ่งขอชมเด้อ ย่าพ่อเอ้ย บ่ให้ท่วงให้ตื่นเด้อ
เพิ่นนั่นสร้างแต่เก่า สร้างโบราณน่ะจะเป็นแบบนี้แหละเนาะ
แม่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
เสาเรือพานี่นะ อันนี้ แล้วมันเป็นสร้างโบราณ แต่ว่าบางอันกะ แต่มาตกแต่งใหม่ มาปกแปลงใหม่ คือสังกะสีนี่มันยุคใหม่เนาะ
แม่นๆ
ที่แม่นเพิ่นจะมีการทรุดโทรมเนาะ เพิ่นจะมาเฮ็ดเสาไว้
บ่ได้เว้าแล้วนี่ เจ้าเบิ่งดูหั่น
มันหลาย มันหลาย
แม่นละ
หลายปี อาจจะเป็นศตวรรษนี่พุ้นแหละ
อันนี้นะฮอยตีนเพิ่น อันนี้นะฮอยตีนเพิ่นอยู่นะ
ใช่ฮอยตีนนะ
ฮอยตีนเพิ่น ฮอยตีนเพิ่นที่ว่าเพิ่นนั่นเสียชีวิตไปแล้ว แล้ว
ไปเบิ่งฮอยตีนพระบาทเด้อพี่น้อง
นับถือเพิ่นแบบมา
ฮอยตีนเพิ่นบ่อันนี้นะ
ฮอยตีนเพิ่นน่ะก็บักใหญ่นี่เพิ่น แล้วก็เลยเฮ็ดอันนั้นไว้นะ
โอ้ อยู่ในนี่บ่
ขอถ่ายเด้อ
ฮอยตีน
ใช่พี่นาง
นั่นน่ะ เห็นบ่ฮอยตีนบางใหญ่นั่นน่ะ
โอ้
ฮอยตีน
ถ่ายอยู่หลัง หลัง
อันนี้พ่อได้ อันนี้พ่อได้
ฮอยตีนพระบาทพี่น้อง
ฮอยตีนพระบาทบ่
ฮอยตีนเพิ่นหั่นแหละ ยามพ่อหมอนหั่นแหละ
ฮอย ฮอย ฮอย
เสียชีวิตไปนะ
บ่ โอ้ เพิ่นได้เฮ็ดอันนั้นไว้เนาะ
ฮอยตีน
เพิ่นบันทึกไว้เด้อพี่น้อง
แจ๋วเลยพี่น้อง
แต่ก็มันเป็นด้านนี้บ่แม็กๆ เนี่ย
เป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็อันนั้นอนุรักษ์ไว้ เป็นแบบเฮาเย็บนี่แหละ
ของเพิ่นเฮ็ด
แต่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนั้นเลยเนาะ
เย็บตีนเบื้องขวาหรือเบื้องซ้ายเพิ่นมาเย็บ
ตีนเบื้องนี้ตีนนะ
อยู่แข็งไปเลย
2-3 ปีขึ้นหลัง เพิ่นมา
ก่อนเพิ่นบ่ทันอยู่นี่นะ
เออ เพิ่นเสียไปแล้ว แล้วก็เพิ่นก็กลับมา เพิ่นมา แล้วก็เพิ่นก็มาอยู่ในวัดนี้เลย
โอ้
แล้วก็เขานับถือ เขาขันห้า ขันสี่ เขาแต่งไว้
โอ้
ย่าแม่ ย่าแม่แต่งไว้
ย่าแม่มาแต่เวียงจันทน์
ย่าแม่มาแต่เวียง มาแต่พู้น มาแต่เมือง แล้วก็แต่ง
พี่น้อง
อันนี้เกิดเองเลยเนาะ
อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ด
เพิ่นบ่เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดเอง
โอ้ ย่าพ่อแม่นั่นเลยเนาะ
หลายปีแล้วเห็นมัน
ของเก่าแก่พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ 9 ค่ำแล้วเนาะ บ่แม่นว่า
รูปปั้นนี่ก็
เมื่อวานนี้วันศีล เมื่อวานนี้
แต่โดนแล้วเนาะ
แต่งเนาะ
แต่งเมื่อวานนี้
แล้ว
เมื่อวานนี้ต้องแต่งทุกๆ
ศิลปกรรมแบบประติมากรรมแบบ
โอ้ ศิลปกรรมเนาะ
โบราณนะนี่ก็ว่านะ
เขามาเบิ่งมาชมซื่อๆ เพราะว่า
ขอเบิ่งเด้อย่าพ่อเอ้ย อันนี้ก็เพิ่นรูปภาพเพิ่นเลยเฮ็ดนี่
โอ้
ระลึกให้ลูกให้หลานเบิ่ง
แม่น
เมื่อหน้าเพิ่นมรณะไปแล้วก็มีแต่ลูกหลาน
สำหรับลิงพี่น้อง
เบิ่งแยง
ถ้าอัน
มีคนเนาะนี่เนาะ
นี่ก็เพิ่นเอาผ้าออกผ้าลงกะพัดมาแล้ว
ได้มาหดมาสรงแม่นบ่
เออ มาหดมาสรง
เดือน 5 เดือนหยัง
ผ้าลงแล้วก็เขาสิลงมา
ใหญ่ๆ พี่น้อง
นกกังแก อันนั้นกะเซ่
เฟืองพี่น้อง
เฟืองเจ้าเบิ่งดู
ดกมาเลย วัดพี่น้อง อยู่แคมเซ่เลยพี่น้องเอ้ย
มาถ่ายเอาเซ่ดูหันหลังเอ้ยลูกเอ้ย
แคมเซ่บ่
วัดอยู่แคมเซ่พี่น้อง แคมเซ่แล้วก็แคมบ้าน คักอะดีพี่น้องเอ้ย
เอาดินทรายอยู่ในไทย
พู้นทางเฮิรน
เป็นน่าอัศจรรย์เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามานี่ก็ได้
ดินทรายลงทาง
มีวัดกับผัดบ่มียาคู คันต่อไป
เพิ่นไปไสยาคู
เพิ่นย้ายหนีออก
เพิ่นอยู่สวรรค์
โอ้
เพราะว่าอยู่กับมันฮ้อนมันฮนเด้พี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ย้ายออก
คะแนนปฏิบัติบ่ได้
แม่นแล้ว
เพิ่นเก่งขนาดได้ ขนาดคนตั๋วเพิ่นนี่เพิ่นยังว่าอู่โลดเนาะ
อันนี้สิแม่นกกมังนาว
บ่มียาพ่ออยู่บ่ ก็แปลกเนาะ
มีแต่เพิ่นใหญ่กว่าหมู่แม่ลูก
หลายหลาย
สามไอ้น้อง คนหนึ่งอยู่ถ้ำ คนหนึ่งอยู่ฮู เพิ่นว่านะ
แต่แบบยาพ่อทั่วไปบ่มีเนาะ
มาอยู่ก็บ่เฮิง
มี
มาอยู่ก็บ่เฮิงบ่
บ่เฮิง ย่างเฮิงที่สุดก็เดือนหนึ่งให้ก็
โอ้
เพิ่นบ่ให้
และเวลาเฮาใส่บาตรใส่หยังเฮาใส่
ใส่โลดแล้ว
ใส่บาตรก็มีแต่ไว้เอายาคูอันแถวบ้านนอกนี่ล่ะ แถวอันเคอๆ
โอ้
นี่แหละ เพราะว่าความเซ่ไปหน่อยนึงมันก็มีบ้าน
ไวมาในนี่แหละเมื่อเนาะ
ไวมาแล้วก็แล้ว แล้วก็เมื่อ
เพิ่นมาชั่วคราวแล้วเพิ่นไปเด้อพี่น้อง
เพิ่นมาเฮ็ดเองเนาะอันนี้ฮะ อันเห็นบ่มาหาก่อนเนี่ยมีคนตั๋วเพิ่นน่ะเด้ ขี่สามล้อมาเว้าว่าย่าง เพิ่นจึงมาเปิดประตูออกมาพี่นมเพิ่น ผมพี่ ป๊าดโธ่ว่ะ อันนี้ตาผ่านพะตั๋วว่าย่างมา โอ้ย เพิ่นว่าอย่ามาตั๋วข่อยทอน เพิ่นว่าอ้ายข่อยก็อยู่หันด้านนั้น สองผุนสองไอ้น้อง สามไอ้น้องได้อย่ามาตั๋วได้เพิ่นว่า เพิ่นนี่เหยียบแผ่นดินเท่าไรเพิ่นว่า เจ้านี่คารวะ 40 พัน
บ่มียาพ่อเด้อพี่น้อง ยาพ่อเพิ่น
เพิ่นให้เลขนะ
บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่แม่นออกฮ้อนออกฮนแบบบัวระบัดฮักษาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ให้เลยไปตั๋วมันบ่ได้ได้
วัดนี่แม่น ถ้าชื่อง่ายๆ ก็เป็นวัดฮ้างนะพี่นางเนาะแม่น
ฮ้างนะ โอ้ ฮ้างวัดนี้เพิ่นอยู่
แล้วไผกวาดขี้หยอกขี้เหงื่อจ้ะพี่นาง
มีแต่ว่าไททางบ้านนี่แหละ ชาวบ้านนี่แหละ แบบว่าอันยาคูสิมาแล้วก็พากันประกาศ แล้วก็ลงมาเฮ็ดอนามัยแบบนี้หั้นนะ
โอ้
แบบว่าถ้ามีบุญมีศีลนี่ก็มีแต่ว่าพ่อบ้านมันประกาศ เออ ไปอนามัยวัดเด้อ มื้อนี้เด้อ แล้วก็พากันลงมาแบบนี้หั้นนะ
ยาพ่อกับเพิ่นมาเป็นบางคราวเนาะ
เออ ยาพ่อกับเพิ่นมาประบางเทื่อบางคราวนั่นแหละ แบบว่ามีบุญมีศีลก็ อันบูชาเพิ่นมาแบบนั้นหั้นนะ
โอ้
บ่มีรถเนาะ มะเฟืองค่ะ อันนี้มันงามแท้ๆ นะ มันงามแท้งามเลย ขอบายเนี่ย
กินก็ได้คือเดียว เอาก็ได้คือเดียว ไปขอนำเพิ่น
หวานเนาะ หวานบ่มะเฟือง
ขอซิมนี่เด้อ ยาพ่อยาตาเอ้ย เข้ามาแล้วก็มาเห็น
ขอซิมอันหนึ่งเด้อยาพ่อเด้อ
แม่นแหละ ขอซิม
ได้นะเอ้ย
โพดพายมนุษย์มนาเนี่ย
อันนี้ก็อันนั้นเพิ่น
เอาไปเป็นที่ระลึกเด้อ
พระที่ว่าอยู่ในนั่นแหละ พระศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเก็บไว้
อันนี้เพิ่นเขียนให้ยาปู่หอม
แล้วก็กระดูกที่เลยของเพิ่นอยู่หั่นเบิดล่ะ ที่เลยก็ดี
กระดูกเนาะ โอ้ พอส่งพอส่งแล้ว จะแม่นงามแท้ๆ
อ่ะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปบ่าวโตดกะมาถ่ายชมวัดวาอารามให้ FC ได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นวัดฮ้างบ่มีไผอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เว้าไปแหละ ถ้าไผบวรบัตรรักษาบ่ได้แล้วแม่นอยู่บ่ได้พี่น้อง พระก็คือกันเนาะ สำหรับคลิปบ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง